รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต การถืออุปัชฌาย์ อีกเรื่องหนึ่งทรงมอบให้สงฆ์เป็นใหญ่ในสังฆกรรม มีการอุปสมบทเป็นต้น ในชั้นแรกได้เล่าถึงการทรงสั่งให้พระที่บวชเข้ามาถืออุปัชฌายะก่อน ปรารภเหตุว่าพระที่บวชเข้ามานั้นนุ่งห่มไม่เรียบร้อย เข้าไปบิณฑบาตในบ้านไม่เรียบร้อย มีความประพฤติต่างๆไม่เรียบร้อย ในตอนนั้นในพระบาลีก็ไม่ได้เล่าว่าบวชวิธีไหน แต่ว่าครั้งนั้นยังไม่ได้ทรงอนุญาตให้สงฆ์อุปสมบทด้วยยติ จตุตถกรรมอุปสัมปทา ก็น่าจะยังใช้บวชกันด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือติสรณคมนุปสัมปทา พระพุทธเจ้าได้ทรงปรารภเหตุนั้น จึงได้ทรงสั่งให้พระทั้งหลายถืออุปัชฌายะ ที่แปลว่าผู้เข้าไปเพ่ง โดยความก็คือผู้ดูแล วิธีที่ให้ถืออุปัชฌายะนั้น ในตอนแรกน่าจะเช่นเดียวกับการจัดให้มีพระพี่เลี้ยงที่ใช้กันอยู่ในบัดนี้ แปลว่าพระที่บวชเข้ามาต้องมีภิกษุผู้บวชมานานเป็นผู้ดูแลอีกส่วนหนึ่ง เรียกผู้ดูแลนั้นว่าอุปัชฌายะ ต่อมาก็มีเล่าไว้ว่ามีพราหมณ์คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุมาก ชื่อว่าราธะ ได้มาหาภิกษุทั้งหลายขอบวช พวกภิกษุทั้งหลายไม่ปรารถนาที่จะบวชให้ ราธะพราหมณ์นั้นก็เสียใจ พ่ายพร้อมลงไป พระพุทธเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นก็ตรัสถาม ราธะนั้นก็กราบทูลเล่าให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาและตรัสถามว่าใครระลึกถึงอธิการคืออุปการะของพราหมณ์นั้นได้บ้างพระสารีบุตรก็กราบทูลว่าตนระลึกได้ คือพราหมณ์นั้นได้เคยถวายภิกษาแก่ท่านทัพพีหนึ่ง เมื่อท่านเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้พระสารีบุตรบรรพชาอุปสมบทแก่พราหมณ์ พระสารีบุตรรับพระพุทธบัญชานั้นแล้วก็กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าจะให้อุปสมบทด้วยวิธีอย่างไร พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงให้เลิกวิธีอุปสมบทด้วยติสรณคมนุสัมปทาซึ่งอนุญาตให้พระภิกษุเฉพาะรูปให้อุปสมบทกุลบุตรด้วย วิธีให้ไตรสรณคม และได้ทรงอนุญาตวิธีอุปสมบทขึ้นมาใหม่ด้วยให้สงฆ์เป็นใหญ่ในการอุปสมบทนั้นและต้องมีการเสนอยติในสงฆ์1จบสวดประกาศกันอีก3จบรวมเป็น4จบทั้งยติวิธีอุปสมบทด้วยวิธีอย่างนี้จึงได้เรียกว่ายติจตุถกรรมอุปสัมปทา ในสภานิติบัญญัติบัดนี้ก็ใช้วิธีคล้ายกันนี้ที่ใช้ยติหนหนึ่งและปรึกษากันอีก3วาระก็เป็น4วาระทั้งยติตั้งแต่นั้นมา ก็ใช้วิธียติจตุถกรรมอุปสมบทจนถึงบัดนี้ และพระสารีบุตรจึงได้อุปสมบทราธพราหมณ์ด้วยวิธีนั้นเป็นครั้งแรก ตั้งแต่นั้นมาก็ชื่อว่าได้ทรงมอบให้สงฆ์เป็นใหญ่ในการอุปสมบทและในสังฆกรรมทั้งปวง ประเภทของสงฆ์คำว่าสงฆ์นั้นแปลว่าหมู่ในที่นี้หมายถึงการกะสงฆ์คือหมู่ของภิกษุผู้กระทำกรรม มีจำนวนอย่างต่ำตั้งแต่4รูปขึ้นไปและได้มีกำหนดไว้โดยย่อดังนี้ จตุวรรคสงฆ์คือสงฆ์ที่มีจำนวนภิกษุเข้าประชุมกัน4รูปนี้เป็นการกะสงฆ์ที่สามารถทำสังฆกรรมทั่วๆไปเว้นแต่สังฆกรรมที่ระบุจำนวนมากกว่า ปัญจวรรคสงฆ์สงฆ์มีจำนวน5รูปประชุมกันนี้สามารถทำสังฆกรรมได้แก่ปวารณาออกพรรษาอุปสมบทกุลบุตรในปัจฉิมชนบทหรือปัญจันตชนบท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการแผ่นดินธรรมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นะครับ ผมนิรุตศรีพระกุลเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ หัวข้อในการสนทนาธรรมวันนี้เราจะสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องของถึงปัญหารุมเร้าก็ไม่ทำให้ใจร้อนรนครับ ผมได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณพระราชยานกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกมาได้ให้เกียรติมาแสดงธรรมในวันนี้ครับขอกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ท่านเจ้าคุณครับ หลายคนเนี่ย ตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยก็จะ นึกถึงสิ่งที่ต้องไปทำงานสิ่งที่ต้องเจอเนี่ยแล้วมองเรื่องนั้นน่ะเป็นปัญหาพอเป็นปัญหาก็ไม่อยากจะออกไปทำงานไม่อยากจะออกจากบ้านไปไหนอะครับ
ไม่มีความสุขในการทำงาน
ใช่ครับ
ก็ไม่เบิกบานในชีวิต
ครับ
ถ้าเรามีความสุขในการทำงานเราจะรู้สึกเบิกบานในชีวิต
ครับ
ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ปัญหาเก่าไม่ได้แก้ ปัญหาใหญ่ปัญหาใหม่ก็ใหญ่กว่าเดิม
ครับ
<laughs> พอไอ้ใหญ่มาผสมกับของเก่า ใหม่มาใหญ่กว่าของเก่า
ครับ
2 เท่า3 เท่าไปเรื่อยๆ ก็เลย ท้อใจ
ครับเพราะมันสะสม
มันสะสม ฉะนั้น ปัญหาที่รุมเร้าของในชีวิตของคนเนี่ยมันมีทั้งหาปัญหาเศรษฐกิจปัญหาชีวิตปัญหาอารมณ์ปัญหาครอบครัวปัญหาเพื่อน
ครับ ครับ
ปัญหาที่เราไปก่อไว้หนี้สิน มันสารพัดปัญหานะ
ครับ
ฉะนั้นมันรุมเร้าเนี่ยคำว่ารุมเร้าสติต้องดีเลยนะ
ครับ
เขาเปรียบเทียบน่าคิดนะเขาบอกว่า คนที่เจอปัญหารุมเร้าเนี่ยให้นึกถึง คนที่นั่งเรือลำเล็กๆลงไปแล้วเจอมรสุม
ครับ อา
เจอมรสุมนี่มันซัดมัน คลื่นมันเป็นอย่างนี้นะ
มีทั้งคลื่นมีทั้งลมนะครับ
ใช่ฮะ นี่ลำเล็กขนาดมีเครื่องยนต์นะเอาเครื่องยนต์ดับอีก
เออ
ไปไม่รอดทิศทาง
ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยด้วยการที่เราไม่ได้รู้อะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมองปัญหาให้มันเป็นเรื่องธรรมดาหรือเราจะเข้าใจในตัวปัญหาได้ยังไงอะครับ
ใช่ ก็ต้องนึกถึงสติ ตั้งสติให้ดี
ครับ
สมมุติว่า <coughs> เรานั่งเรือกันไป เที่ยวกลางทะเล
ครับ
แล้วเครื่องมันดับ แล้วก็คลื่นมา ฟันฝ่า คลื่น
ครับ
สิ่งแรกที่สุดเราต้องนึกถึงว่าถ้าเรือจม
ครับ
เราต้องมีชูชีพ
อา
เราต้องมีอาหาร
ครับ
เราต้องมีสัญญาณ
ครับ
เราต้องมีสารพัดอย่างถ้าเป็นกลางคืนเราก็ต้องมีไฟ
ครับซึ่งอันเนี้ยสามารถเตรียมตัวได้ก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ
นี่ไง เราต้องเตรียมตัวว่า ในการเดินทางในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน หลวงพ่อเคยจำ เรื่องที่เขาเล่าว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันมี ภัยเยอะ
ครับ
ปัญหามันรุมเร้าทุกเรื่อง
อา ใช่
ไม่ใช่ปัญหาอย่างธรรมดาสามัญอย่างที่เราเห็นด้วยประเดี๋ยวตึกถล่มประเดี๋ยวแผ่นดินไหวประเดี๋ยวสึนามิประเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่มา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอยู่กับปัญหา
ครับ
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าปกติธรรมดาความเตรียมพร้อมเช่น เวลาถอดรองเท้าปั๊บมันหมุนกลับเลยนะเข้าบ้านใช่ไหม
อา ครับ
ญี่ปุ่น จริงนะเราเข้าไปดู ญี่ปุ่นนี่มีหมุนกลับทันทีเลยเตรียมพร้อม
อา
ตึกถล่มไปได้เลยอันที่สอง
ครับ
จะมีถุงอาหารยังชีพห้อยอยู่ประตู
เตรียมไว้ในบ้านนะครับ
เตรียมไว้ในบ้านอยู่ได้ 2-3 วัน
ครับ
วิ่งปั๊บไปเลยไม่ต้องเอาอะไรไป
ครับซึ่งอาหารในนั้นก็เป็นอาหารที่สามารถที่จะ
กินได้ทันที
ทาน พร้อมทานหรือเก็บไว้ได้นานครับ
ใช่ อะไรทำนองนี้ เราก็เลยทำให้ต้องคิดนะใครก็ตามที่ฝึกลูกฝึกหลาน
ครับ
ให้เผชิญปัญหา ผู้นั้นจะได้ลูกหลานที่มีคุณภาพ
ครับ
ใครก็ตามที่ฝึกลูกฝึกหลาน ให้หนีปัญหา
ครับ
หลบปัญหาไม่แก้ปัญหาไม่พยายามที่จะรับรู้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยพอเจอปัญหาขึ้นมา
อา แก้ไม่เป็น
แก้ไม่เป็น
ครับก็ รุมเร้า
รุมเร้า
ไม่สบาย
<laughs> ปัญหานี้ก็ไม่แก้ปัญหานั้นก็ไม่แก้ปัญหานี้ก็ไม่แก้เหมือนซักผ้า
ครับ
อันนี้ก็กอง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 ไปเรื่อย10 วัน 10 ชุด ไม่มีคนซักในที่สุดก็
ครับ แล้วจริงๆเนี่ยปัญหาบางอย่างมันเริ่มจากจุดเล็กๆมันเป็นปัญหา
กองขยะ
นิดเดียวนะครับถ้าเราแก้ได้เนี่ยมันก็จะ
เกิดปัญหาปั๊บแก้เลย
ครับมันจะไม่ทำปัญหาที่2เกิดมา
ปัญหาที่สองมันจะมาอยู่แล้ว
ครับ
เราต้องคิดนะว่าปัญหาที่สองมันจะมาแน่นอน
ครับ
<laughs>
อย่างเรื่องวินัยการเงินที่หลายคน
วินัยการเงินการคลังเนี่ย
ครับบางคนพอเริ่มไม่มี saving ก็เริ่มมีเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาหนี้สินมาเพราะฉะนั้น
ใช่ไหมฮะ กู้ยืมครั้งแรก
ครับ
ครั้งเดียว ก็ก่อหนี้ก่อสิน พลวันเลยนะเราต้องจ่ายตลอดเวลาเลย
ครับอืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นอย่าไปก่อหนี้ก่อสินกู้ยืม
ก็อาจจะต้องลดค่าใช้จ่าย
ลดค่าใช้จ่ายลงอันนั้นคือรายได้นะการลดค่าใช้จ่ายคือรายได้ออกกำลังกายนี่ก็แข็งแรงก็เป็นการรายได้เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ลดค่าใช้จ่ายคือรายได้อย่างหนึ่ง อย่าหวังแต่ว่าเราจะไปหาเงิน ที่ได้เงินค่าตอบแทนสูงๆนะ
ครับ
การที่เราลดค่าใช้จ่าย ก็เป็นการหารายได้อย่างหนึ่ง
ครับเพราะฉะนั้น ในแต่ละวันอาจจะตื่นมาตั้งแต่เช้าอาจจะต้องนึกว่าวันนี้เรากำลังจะออกไปทำอะไร
ใช่ ต้องวางแผนอะไร
ครับ
อย่างคุณแบงค์เนี่ย เวลาที่ เราทำงานเนี่ยเราวางแผนไหม
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นตารางงานอยู่แล้วนะครับว่า
น่านเห็นไหม
วันนี้มีประชุมอะไรบ้างซึ่งจริงๆเราจะมองตั้งแต่เมื่อวานนะครับเราก็จะดูว่าเราต้องเตรียมอะไรไปในการประชุมนะครับก็จะวางแผนเอาไว้ก่อนครับ
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ฮะ ปัญหาของคนเนี่ยก็คือว่า ปัญหา การวางแผนงาน
ครับ
ในระดับนโยบาย และรายละเอียด บางคน สนใจเฉพาะนโยบายไม่ได้สนใจรายละเอียด
ครับ
บางคนสนใจรายละเอียด ไม่ได้สนใจนโยบาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่คนสองคน มาเจอกันเนี่ยต้องให้รู้สองอย่างเลยว่านโยบายเป็นอย่างนี้นะรายละเอียดคุณพวกนี้เอาไปทำแต่คุณต้องรู้นโยบายด้วยนะ
ครับ
ผู้กำหนดนโยบายเนี่ย ถึงจะกำหนดนโยบายก็จริงแต่ต้องรู้รายละเอียดที่จะไปสั่งเขาให้ทำอีกนะ
ครับ ครับ ตัวเราเองก็เหมือนกันนะครับบางทีเราคิดเราวางแผนอยากทำแต่พอถึงเวลาเราไม่ปฏิบัตินะครับ
ถึงจะง่าย ใช่ฮะ
มันก็เลย
บางอย่างเราทำเองไม่ได้ ก็ให้คนอื่นทำแทน
ครับ
แต่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่เราต้องทำด้วยตัวเราเองเช่นกินข้าวหายใจอาบน้ำ
ครับ
ล้างหน้าแปรงฟันขับถ่ายออกกำลังกายพวกนี้เรื่องของเรา
ครับ
นโยบายยังไงเราต้องทำ <laughs> นโยบายมายังไงเนี่ยรายละเอียดต้องเป็นเรื่องของเราอยู่ดี
อา ครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าปัญหาเนี่ยกับวินัยมันน่าจะเป็นสิ่งที่
ใช่ฮะ
แก้ไขกันได้นะครับ
ใช่ฮะ มี นักเขียนหลายคนที่เขาพยายามศึกษาว่า ปัญหาเนี่ยเราหนีไม่ได้แน่นอน เราจะทำยังไงถึงจะมองปัญหาให้เป็นปัญญานี่ข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองก็คือว่ามองปัญหาให้เป็นบทเรียน ข้อที่สามคือเอาปัญหานั่นแหละมา สร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
เขาบอกว่า นักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยล้มเหลว
อืม
50 ครั้ง500 ครั้ง
ครับ
1,000 ครั้งเขาก็ยัง ไม่ทิ้งนะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะความล้มเหลวเนี่ยทำให้เขาได้เรียนรู้ตลอด รถที่ก้าวหน้าทุกวันเนี่ยรถโตโยต้ารถที่เขาผลิตขึ้นมาเครื่องยานยนต์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ล้วนแล้วแต่ผลิตจากความ ล้มเหลว
ครับ
ความข้อผิดพลาดโอ้ยคนใช้ก็ส่งไปใช่ไหมล่ะว่าไอ้นี่ผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นนะส่งไปรายงานไป เขาก็เอาไปแก้ไข
ครับคือกว่าจะเห็นเป็นรถแบบนี้ในวันนี้เนี่ยมันผ่านกระบวนการคิดกระบวนการทดสอบ
ใช่ฮะ ผิด ลองผิดลองถูกจนกระทั่ง
ลองผิด ครับ
แก้ไขปัญหาเป็นระยะระยะไปไม่จบนะยังไม่จบปัจจุบันนี้ก็ยังไม่จบถ้าอีก2
ครับ
ปีข้างหน้า3 ปีข้างหน้า4 ปีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีปัญหาขึ้นมาอีกเหมือนเดิม
ครับ สิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลามันก็จะต้องเปลี่ยนไปตาม
ใช่ฮะ กาลเวลานั่นแหละ
ยุค
ใช่ฮะแม้แต่ชีวิตของเรา น้องแบงค์คิดดูนะ ในชีวิตของเรานี่ปัญหาเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อย่าไปบอกว่าชีวิตไม่มีปัญหานะ มีปัญหาดีแล้วเป็นเรื่องปกติไม่มีปัญหานี่ถือว่าผิดปกติ
ครับ โอ้บางคนตื่นนอนมาตอนเช้าก็ปวดหลังแล้วครับ
<laughs> ใช่
จากที่นอนของเราเนี่ย
อ่า
ดูเหมือนจะสุขสบายนะครับ
นั่นปัญหาแล้วนะ นอนห้องแอร์นอนเตียงใหญ่ราคาหมื่นราคาแสนอาหารการกินดีหรูใช่ไหม
แค่ ครับ
ตื่นขึ้นมาแต่มันป่วยอ่ะ
ครับ
ปัญหาละ เป็นปัญหาเรื้อรังที่ไม่รู้จะแก้ยังไงต้องปรับเปลี่ยนชีวิตวิธีคิดใหม่ทั้งหมดว่าถึงมีปัญหา ก็ไม่ใช่ปัญหา
ครับต้องปรับมุมมองนะครับ
ต้องปรับมุมมอง เราจะไม่ได้มองปัญหาว่าเป็นปัญหาแล้วต่อไปเนี่ย
ครับ
บางคน ชีวิตไม่มีปัญหาเลยนะราบเรียบไปหมดเลยนะ แต่ขยันไปหาเรื่องมา
<chuckles> ขยันหา
<laughs> มีไหมมีไอ้คนแบบเนี้ย
ครับ
<laughs>
ทีนี้สิ่งที่ มันเป็นปัญหาแล้วเราพยายามจะปรับมุมมองของเราว่า
ฮะ
อย่ามองเรื่องนี้เป็นปัญหาผมได้ยินหลายคนจะพูดว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมครับท่านเจ้าคุณ
โอ้โหไอ้นั่นหมายถึงว่าปล่อยวางมากไป
เออ
ขั้นไปถึงเวรถึงกรรมเนี่ยนะคือขั้นที่เราไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้
ซึ่งยังไม่ควรปล่อยให้เป็นแบบนั้นนะครับ
โอ้โหไม่ควรอย่างยิ่งเลย ถ้าเราคิดว่าเป็นเวรเป็นกรรมปล่อยไปตามกรรมอะไรตามยถากรรมเถอะ
ครับ
โอ้ยอันนี้มันเป็นเวรเป็นกรรมอย่าไปคิดอะไรมากนั่นหมายว่าเขาตัดใจแล้วนะ
ครับ
เขาตัดใจ ที่จะไม่รับรู้คนนี้แล้วไม่รับรู้สิ่งนี้แล้วแล้วก็พอแล้วไปหาเส้นทางใหม่แล้ว
ครับ
เช่นสามีภรรยาทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำยังไงก็คืนดีกันไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรม
ครับ
อ้าวจบกันแล้วนะจบกันก็ ต่างคนต่างไปแล้วทีนี้
ครับซึ่งมันก็ปัญหาเดิมก็อาจจะเกิดขึ้นใหม่ได้ถ้าวันเวลาผ่านไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้การที่เราจะมองกลับมาเนี่ยครับว่ากลับไปหาต้นตอของปัญหาทีนี้เราจะเรียงลำดับยังไงดีครับเวลาการแก้ปัญหาเนี่ยครับ
มี ปัญหาทุกอย่างอยากให้หันกลับเข้ามาที่ตัวเราเอง
ครับ
อย่าไปโทษคนที่สองทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปบอกว่าคนนั้นสร้างให้เรา คนนี้สร้างให้เราคนนั้นทำคนนี้ทำ แต่ถ้าเราคิดว่าเพราะมีเรานี่แหละมันถึงมีปัญหามันจะจบ
ครับ
เพราะเราได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วคนอื่นเขาไม่เห็นด้วย เราไปขัดแย้งกับเขาเขาขัดแย้งกับเราทำให้เราทำงานนั้นไม่ได้ทำงานนี้ไม่ได้ไม่ต้องไปคิดยังไงเสียมันต้องขัดแย้งอยู่แล้ว
ครับ
ถ้ามันแก้ปัญหาไม่ได้นะคิดว่าเพราะตัวเรานี่แหละมีปัญหา
ครับเราก็จะมาดูว่า
<laughs> มาดูว่าเรามีบุคลิกลักษณะทัศนคติอย่างไรมีสองอย่างนะที่มันจะเป็นปัญหาในการอยู่ร่วมกันเนี่ย
ครับ
บุคลิกลักษณะ แล้วก็ทัศนคติ
ครับ
ที่เราแสดงออกไปในการ ร่วมกับคนอื่นถ้าเป็นเรื่องของเราเองส่วนตัว เราอยู่กับเราคนเดียวบางคนเนี่ยอยู่กับคนสองคนก็ทะเลาะ5คนก็ทะเลาะ10คนก็ทะเลาะ บอกว่าท่าน อยู่กับท่านท่านอยู่กับคนตัวท่านคนเดียวท่านยังจะทะเลาะกับตัวเองเลยอย่าไปคิดเลยเพราะว่าท่านจะไม่มีปัญหา
ครับ
เคยบอกนะว่าบางคนเนี่ยชอบหาเรื่องเข้ามาหาตัวดึงทุกเรื่องเปิดท่อรับน้ำโสโครกเข้ามาใน อ่างล้างหน้าตัวเองตลอดเวลาเลยไม่ได้เปิดทิ้ง
ได้ยิน เรื่องของคนอื่นก็คิดว่าเป็นปัญหาของเรา
ใช่เขาซุบซิบอยู่นั่นก็เป็นปัญหาเราด่าเราอย่างเนี้ยมันจะเป็นปัญหาไม่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นแก้ที่ตัวเรา
ครับ
ทัศนคติบุคลิกลักษณะ อันเนี้ยสำคัญที่สุด
ครับ
ทัศนคติท่านบอกว่า เป็นสิ่งเดียวที่มนุษย์จะสามารถ ขัดเกลาได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ด้วยการมองโลกในแง่ดีก็เป็นอีกวิธีหนึ่งด้วยการมองคนอื่นในแง่ดีเห็นคุณของเขาก็อีกวิธีหนึ่ง
ครับ
ด้วยการมองขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่เป็นปัญหาแดดก็เป็นปัญหาฝนก็เป็นปัญหาลมก็เป็นปัญหามีรถก็มีปัญหามี <laughs> เลี้ยงอะไรเป็นปัญหาหมดถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะแสดงว่าทัศนคติของเรา
ครับ
มีปัญหา
ก็เริ่มจากการปรับทัศนคติแล้วกลับไปหาถึงต้นตอของปัญหาค่อยๆแก้มันแล้วหลังจากที่แก้แล้วเนี่ย
ใช่ฮะ ใช่
ปัญหานั้นจะไม่เกิดซ้ำนะครับ
ใช่ฮะทัศนคติที่ถูกต้อง ก็เหมือนกับแว่นตาสีนะ กับแว่นตาปกติธรรมดาถ้าใส่แว่นตาสีดำ
ครับ
ท้องฟ้าฝนจะตกแล้ว ว่าสีแดงสีชมพูโลกก็จะเป็นสีชมพูใช่ไหม
ครับ
ทัศนคติก็มีลักษณะเหมือนกับแว่นตาที่เรา สวมใส่ ถ้ามุ่งจับผิดก็จะเจอความผิด
ครับ
ถ้ามุ่งจับถูกก็จะเจอถูกทีนี้ในคนคนหนึ่งเนี่ย ผิดมันจะมี 80% ถูกมันจะมี 20% ถ้าคุณมุ่งจับผิดคุณได้
ครับ
80 ไปทันทีเลยนะ
ครับ
<laughs> แต่ถ้ามุ่งจับถูกเนี่ยเราได้ถูก 20 นาที
ครับ
อยู่ที่ว่าเรามุ่งอะไรเอายกตัวอย่างเช่นอสุภกรรมฐาน หมอเนี่ยเขามองไม่เห็นอสุภกรรมฐานนะหมอที่แร่ หั่นศพหั่นซากศพที่ศึกษาเส้นเอ็นกล้ามเนื้อใช่ไหม
ครับ
เขาไม่มองไม่เห็นเพราะว่าเขามีทัศนคติมุ่งไปที่
ปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้น
โรคภัยไข้เจ็บเส้นเอ็นเส้นเนื้อเส้นอะไรแต่คนที่ไปดู ไปหาอสุภกรรมฐานไปเห็นอีกแบบหนึ่ง
<chuckles> กลัวขึ้นมาแล้วนะครับ
<laughs> ใช่ มองดูความไม่งามของ สังขารร่างกาย
ครับ
ได้คนละอย่าง เพราะฉะนั้น บางคนน้ำมีปัญหา แต่อีกคนหนึ่งบอกโอ้โหอยากได้น้ำ
ครับ
บางคนแดดมีปัญหาอีกคนหนึ่งบอกโอ้โหอยากได้แดดพวกโซลาร์เซลล์เลยอยากได้แดดใช่ไหม
อยากได้ ใช่ครับ
<laughs> อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราอย่าไปกลัวปัญหาเลยปรับปัญหาให้เป็นปัญญา
ครับ
ด้วยปรับทัศนคติของเรา
ครับ แล้วเรือเล็กของเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆผ่านพ้นมรสุมผ่านพ้นคลื่นลมไป
โอ้ใช่เลย ใช่ฮะ
ปลายทางของปัญหาที่เกิดขึ้นจากการได้เรียนรู้เนี่ยมันน่าจะเป็น ปัญญาที่ ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตนะครับ
แน่นอน หลวงพ่อเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ในชีวิตของเราไม่มีใครที่ไม่เจอปัญหา และไม่มีชีวิตใดลมหายใจใด ที่ ไม่มีปัญหา เราคิดว่าหายใจได้แล้วเนี่ย ก็ดีแล้วแต่ถ้าหายใจต่อไปเนี่ยก็จะเจอปัญหาบางคนปลิดชีวิตตัวเองเพื่อหนีปัญหาหนีลมหายใจ
ครับ ครับ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ครับ
<laughs> อย่าคิดสั้นขนาดนั้น
ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปพอเวลาวันเวลาผ่านไปเนี่ยปัญหาที่เราเคยคิดว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยจริงๆหันกลับไปมองเนี่ยเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา
เราแกร่งทำให้เราแกร่งไง
ครับ
ทำให้เราแกร่งทำให้เรือเราแกร่งทำให้เราเชี่ยวชาญขึ้นในการเตรียมตัวทำให้เรามอง ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ครับ
ว่าเอ้ยจะออกทะเลแล้วคราวเนี้ย
ครับ
เราจะเตรียมยังไง เรากำหนดคลื่นไม่ได้
ผมว่า ครับ
ก็เหมือนกับเรากำหนดปัญหาไม่ได้ว่าคลื่นอย่ามานะลมอย่ามานะใช่ไหม
ครับ
อย่าเกิดปัญหานะคนคนนั้นคนนี้คนโน้นกำหนดไม่ได้
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับแล้วก็
ใช่ฮะ
ลองนึกดูจะเกิดอะไรขึ้นเตรียมตัวไปแล้วก็แก้ปัญหาอย่างมีสติวันนี้เราจะมีภูมิคุ้มกันที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมองปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ผ่านพ้นไปได้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณ
ใช่ เจริญพร
ท่านเจ้าคุณมากนะครับที่วันนี้เมตตามาแสดงธรรมครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับท่านสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการแผ่นดินธรรมได้นะครับที่สถานีแห่งนี้นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
จิต ไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ